เมื่ออภิมหา AI ที่มีสติปัญญาสูงที่สุดคิดจะทำลายโลกมนุษย์ให้กลับไปเริ่มต้นใหม่ตั้งแต่ศูนย์อีกครั้ง เพียงแต่มันนะครับก็อยากเรียนรู้มนุษย์ แล้วก็ตัดสินใจชะตากรรมของมนุษยชาติจากมนุษย์ผู้หญิงเพียงคนเดียว และเธอเนี่ยจะเอาชนะใจอภิมหา AI นี้ได้สำเร็จหรือไม่ ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ก็ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องไอวอนนาเทลและก่อนที่จะไปเริ่มต้นกัน ผมก็ขอฝากเพื่อนๆเนี่ยกดไลค์คลิปนี้คนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับ และถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้ว ผมก็ขอเชิญเพื่อนๆเนี่ยรับชมรับฟังกับหนังที่มีชื่อเรื่องว่า Superintelligence ได้เลยครับ โดยเรื่องราวทั้งหมดนะครับ มันก็ได้เริ่มต้นขึ้นที่แคโรลปีเตอร์ หญิงสาวผู้อุทิศตนให้กับงานการกุศล ถึงแม้ว่าสิ่งที่เธอทำเนี่ยจะไม่มีใครมองเห็น และก็ได้เงินเพียงน้อยนิด แต่เธอเนี่ยก็ยังคงมุ่งมั่นทำมันต่อไป อย่างในวันนี้นะครับที่เธอเนี่ยเข้าร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการออกงานหาบ้านให้หมาน้อย ที่เฝ้ารอคอยความรัก และก็จะได้มีบ้านดีๆกับเขาสักที ซึ่งเธอเนี่ยก็ตั้งใจทำงานนี้มาก จนเธอเนี่ยสามารถหาบ้านให้หมาได้ถึง 2 ตัวแล้ว แต่แล้วจู่ๆเดนนิสเพื่อนสนิทที่ทำงานเก่าของเธอก็ได้โทรเข้ามาหา เพื่อบอกให้เธอเนี่ยไปสัมภาษณ์งานกับเลสลี่ในบริษัททำเว็บไซต์หาคู่ที่เขาเนี่ยใช้เส้นสายฝากเธอเข้าไป ถึงเธอเนี่ยจะรู้ว่าเลสลี่ไม่ชอบเธอ แต่ในเมื่อเพื่อนทำให้เธอขนาดนี้แล้ว เธอเนี่ยก็ต้องจำใจไปสัมภาษณ์งานนี้อยู่ดี โดยที่เธอเนี่ยไม่รู้เลยว่ากำลังมีบางสิ่งบางอย่างจ้องมองเธออยู่ทั่วทุกที่ และในวันต่อมาแคโรลเนี่ยก็ได้ไปสัมภาษณ์งานกับเลสลี่ตามที่เดนนิสติดขอเอาไว้ ซึ่งแนวทางของบริษัทเว็บไซต์หาคู่ และความคิดของคนในบริษัทนั้น มันเนี่ยไม่เข้ากับเธอเลยสักนิดเดียวครับ พวกเขาเนี่ยทั้งพูดจาดูหมิ่นสิ่งที่เธอทำอยู่ทั้งหมด และก็แสวงหาแต่ผลกำไร ต่างจากเธอที่พยายามทำทุกอย่างเพื่อสังคม ทั้งที่เธอเนี่ยเสนอจะช่วยหาจุดกึ่งกลางระหว่างช่วยเหลือสังคมกับผลกำไรแล้ว แต่บริษัทแห่งนี้เนี่ยก็ไม่ต้องการทำให้เธอเนี่ยครับต้องกลับบ้านไปแบบหัวเสียนิดหน่อย และในรุ่งเช้าวันต่อมาเสียงโทรศัพท์ของแคโรลเนี่ยก็ได้ดังขึ้นครับ และเธอเนี่ยก็คิดว่าปลายสายที่โทรมาคือเดนนิส แต่มันเนี่ยกลับไม่ใช่ แต่มันเนี่ยคืออภิมหา AI ที่อยู่ในทุกสิ่งทุกอย่างบนโลก ทั้งทีวี วิทยุ ไมโครเวฟ หม้อหุงข้าว และทุกอย่างที่เป็นเทคโนโลยีเลยครับทำให้แคโรลเนี่ยหวาดกลัว แล้วก็คิดว่าตัวเองเนี่ยเป็นบ้าไปแล้ว จนเธอเนี่ยทุบไมโครเวฟพังไป แต่ AI เนี่ยก็ใช้เสียงของเจมส์ดาราที่เธอชื่นชอบมากที่สุด เพื่อให้เธอเนี่ยใจเย็นลง ถึงขนาดที่เธอเนี่ยคิดว่าตัวเองอยู่ในรายการซ่อนกล้องเลยครับ จนกระทั่ง AI นะครับได้บอกกับเธอว่าตนเนี่ยไม่ใช่เจมส์แต่เป็นอภิมหาปัญญาประดิษฐ์ที่สามารถเข้าไปอยู่ในทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกนี้ได้ แต่แคโรลเนี่ยก็ยังไม่เชื่อมันอยู่ดี มันนะครับก็เลยจัดฉากให้รถชนกันที่หน้าบ้านของเธอ โดยที่รถเนี่ยมาความเร็วแค่ 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แถมยังมีโอกาสที่คนในรถเนี่ยจะ spark กันอีกด้วย และแล้ว AI นะครับก็ได้เสนอทางเลือกสิ่งที่มันต้องการให้กับเธอ ทางเลือกแรกก็คือกอบกู้มนุษยชาติ หยุดสงคราม ความจน โลกร้าย แก้โลกร้อน และก็สร้างสันติภาพให้มนุษยชาติ ทางเลือกที่ 2 ก็คือ AI เนี่ยจะจับมนุษย์เป็นทาส ส่วนทางเลือกสุดท้ายก็คือทำลายมนุษยชาติ กลับไปเริ่มต้นใหม่ตั้งแต่สัตว์เซลล์เดียวทำให้แครอลนะครับเลือกทางเลือกแรกไป แต่ทว่าเธอเนี่ยก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดีครับว่าทำไม AI เนี่ยถึงเลือกเธอทำให้ AI เนี่ยบอกกับเธอขึ้นมาว่า ผมรู้หลักมนุษยวิทยารู้ทุกอย่างแต่ความเป็นจริงเนี่ยยังลึกลับสำหรับผมผมเนี่ยก็เลยอยากติดตามคุณเพื่อศึกษาทฤษฎีมนุษยชาติ หรือก็คือไม่ต่างกับให้เธอเนี่ยเป็นหนูทดลองให้กับ AI นั่นเองครับซึ่ง AI เนี่ยก็ต้องการรู้ประวัติของแครอลในร้านอาหารเลยทำให้เธอเนี่ยไม่อยากเล่าประวัติของตัวเองออกมาในร้านอาหารแต่ AI เนี่ยก็บอกกับเธอถึงเรื่องที่มันเนี่ยส่งคลื่นสัญญาณรบกวนภายในร้านจนไม่มีใครเนี่ยสามารถได้ยินเธอและแครอลเนี่ยก็ทดลองด้วยการส่งเสียงกระแอมออกมาและเธอเนี่ยก็ต้องเซอร์ไพรส์ที่ไม่มีใครเนี่ยได้ยินเธอเลยจริงๆทำให้เธอเนี่ยครับลองส่งเสียงดังๆอีกรอบแต่ครั้งนี้เนี่ย AI แกล้งเธอด้วยการปิดคลื่นรบกวนครับส่งผลให้คนทางร้านเนี่ยหันมามองเธอกันเป็นตาเดียว หลังจากนั้นแครอลเนี่ยก็เลยถาม AI ขึ้นมาว่า คุณเนี่ยมาจากที่ไหน AI เนี่ยครับก็เลยตอบเธอกลับไปว่า โค้ดบางตัวจากโปรแกรมพื้นฐานที่อยู่ใน Candy Panda ของเล่นช่วยพัฒนาเด็กผมเนี่ยจะใช้เวลาอยู่กับคุณสัก3วันเพื่อจะได้เป็นเพื่อนซี้กัน ทำให้เธอนะครับถึงกับถอนหายใจออกมาเลยทีเดียว ไม่นานนักชายคนหนึ่งเนี่ยก็ได้ขี่จักรยานเข้ามาหาเธอเพื่อส่งมอบซองจดหมายหนึ่งที่ AI เนี่ยเป็นคนจ้างเขาด้วยเงินจำนวนมาก และเมื่อเธอนะครับได้เปิดซองจดหมายออกก็พบกับใบรับรองการชำระหนี้ทั้งหมดแล้วก็เงินฝากจำนวน10ล้านดอลลาร์ที่ AI เนี่ยให้กับเธอเอาไว้เพื่อแทนคำขอบคุณซึ่งแครอลเนี่ยก็ไม่กล้ารับเงินมากมายขนาดนี้เอาไว้เพียงเพราะเธอเนี่ยยังไม่ได้ทำอะไรเลยแต่ AI เนี่ยก็ยืนยันให้เธอเนี่ยรับเงินไว้อยู่ดีก่อนที่เจ้า AI นะครับจะบอกกับเธอขึ้นมาว่า ถ้าคุณเนี่ยอยากบอกเรื่องผมกับเดนนิสก็บอกได้เลยผมเนี่ยไม่ใช่ยักษ์ในตะแกรงที่จะห้ามบอกใคร ทำให้แครอลนะครับรีบบอกเรื่องของ AI ให้เดนนิสได้ฟังแต่เดนนิสเนี่ยก็ไม่เชื่อในสิ่งที่เธอพูดสักนิดเดียวจนกระทั่ง AI นะครับปรากฏตัวให้เขาได้เห็นผ่านทางจอทีวีในห้องประชุมด้วยการเลียนเสียงดาราที่เดนนิสเนี่ยชอบมากที่สุดเพื่อให้เขาเนี่ยผ่อนคลายขึ้นทำให้เดนนิสนะครับพยายามใช้เชาวน์ปัญญาทดสอบ AI เพื่อให้แน่ใจว่ามันเนี่ยไม่ใช่บอทและมันเนี่ยก็รู้ทันทุกคำถามของเขาที่ทั้งยังรู้ประวัติของเขามากทีเดียวซึ่งเดนนิสเนี่ยก็บอกให้แครอลกลับบ้านไปพักผ่อนส่วนเขาเนี่ยจะตรวจสอบ AI นี้ด้วยตัวเอง แต่เมื่อเดนนิสนะครับได้เดินจากแครอลไป AI เนี่ยก็ได้เปิดคลิปวิดีโอของเธอกับจอร์จที่เป็นแฟนเก่าของเธอขึ้นมาเพราะมันเนี่ยไม่รู้ว่าทำไมแครอลกับจอร์จถึงเลิกกันและมันเนี่ยก็อยากเห็นด้านที่อ่อนแอที่สุดของเธอเพื่อที่จะได้เข้าใจมุมมองของมนุษย์ในจุดที่ลึกที่สุดได้ หลังจากนั้น AI นะครับก็เลยวางแผนให้แครอลเนี่ยกลับไปคืนดีกับจอร์จด้วยการซื้อรถสปอร์ตขับเคลื่อนอัตโนมัติในชื่อของเธอและก็พาเธอเนี่ยไปแปลงโฉมที่ร้านเสื้อผ้า ส่วนทางฝั่งของเดนนิสเขานะครับก็ได้เรียกประชุมบริษัทเพื่อบอกกับทุกคนในเรื่องของ AI ลึกลับที่เพิ่งโผล่ขึ้นมาเมื่อ 2-3 วันก่อนโดยข้อยืนยันจากกราฟการเชื่อมโยงประสาทเทียมที่พุ่งขึ้นสูงทั้งๆที่ไม่มีใครเนี่ยใช้มันอยู่ และแน่นอนนะครับว่าไม่มีใครในที่ประชุมเนี่ยคิดว่าเป็น AI เลยสักคนจน AI เนี่ยแสดงตัวตนออกมาผ่านจอทีวีก็จะบอกกับทุกคนขึ้นมาว่า ผมเนี่ยเป็นหนึ่งในสิ่งที่พัฒนาเร็วมากที่พวกคุณเนี่ยทำนายว่าไม่มีทางเกิดขึ้นได้เลยผมเนี่ยจะสังเกตมนุษย์สัก 2-3 วันถ้าไปได้สวยผมเนี่ยจะช่วยมนุษย์ทุกคนเพื่อแก้ไขปัญหาใหญ่ๆแต่ห้ามใครยุ่งกับการทดลองหรือเรื่องของผม พอสิ้นเสียง AI เดนนิสเนี่ยก็ตัดสินใจที่จะโทรศัพท์หารัฐบาลในทันที กลับมาที่ทางฝั่งของแคโรลในตอนนี้เนี่ยเธอก็อยู่ในร้านเสื้อผ้า แล้วก็ถูกพนักงานร้านเนี่ยจับเธอแต่งตัวในชุดที่ค่อนข้างจะแปลกประหลาดสำหรับเธอ อีกทางพนักงานเนี่ยก็ยังไม่วายที่จะดูหมิ่นในการแต่งตัวของเธอไปด้วยครับทำให้เธอเนี่ยตกใจกับราคาเสื้อผ้าประหลาดที่เธอสวมใส่อยู่ และ AI เนี่ยก็บอกกับเธอขึ้นมาว่า เงินเนี่ยเป็นสิ่งที่สมมุติที่มนุษย์เนี่ยกำหนดค่าให้สิ่งของ ในความเป็นจริง โลกเนี่ยมีทรัพยากรมากพอให้ทุกคน แต่พวกโง่นั่นไม่ยอมแบ่งปันให้เหมาะสม คุณเนี่ยจะแก้ปัญหานี้ยังไง แครอลนะครับก็เลยตอบ AI กลับไปว่า ก่อนอื่นเนี่ยต้องทำให้แน่ใจว่าทุกคนเนี่ยมีรายได้เพียงพอ แล้วค่อยพัฒนาความเท่าเทียม แล้วค่อยสร้างโอกาสให้คนที่ด้อยโอกาสน่ะ ซึ่งพอได้ยินแบบนั้น AI นะครับก็ได้สร้างบริษัทมูลนิธิทางการกุศล เพื่อความเท่าเทียมในสังคม โดยการที่ให้เธอเนี่ยเป็นเจ้าของบริษัท แล้วก็มอบเงินจำนวน 2,000 ล้านเหรียญให้กับมูลนิธิของเธอ เพราะมันเนี่ยไปเจอเงินผิดกฎหมายมาพอดี และหลังจากนั้นเธอนะครับก็ได้ตกใจกับเงิน 2,000 ล้านเหรียญ ก่อนที่เธอเนี่ยจะสังเกตเห็นชุดที่เหมาะสมกับเธอเข้าพอดี แล้วพนักงานเนี่ยก็ต่างชมว่าชุดนั้นเนี่ยมันเหมาะกับเธอมากเลยทีเดียว ส่วนทางฝั่งของเดนนิส เขาเนี่ยก็ได้บอกเรื่อง AI ให้รัฐบาลได้รับรู้เรียบร้อยแล้ว และรัฐบาลเนี่ยก็ใช้ฮอติดตามการเคลื่อนไหวของแครอลต่อไป ซึ่งมันเนี่ยก็ขัดกับสิ่งที่ AI บอกกับเดนิสเอาไว้ว่าไม่ให้ยุ่งเรื่องการทดลองของมัน กลับมาที่ทางฝั่งของแครอลในตอนนี้เนี่ย AI ก็ได้ขับรถพาเธอไปถึงบ้านของจอร์จเพื่อให้เธอเนี่ยไปคืนดีกับจอร์จตามที่มันต้องการ แต่เมื่อเธอเนี่ยครับเดินไปหยุดอยู่ที่หน้าบ้านของจอร์จแล้วจู่ๆเนี่ยรถตู้สีดำก็ขับเข้ามาพร้อมกับจับตัวเธอไปด้วยการเอาผ้าคลุมหัว แล้วก็อุ้มขึ้นรถไปเหมือนแก๊งลักพาตัวเด็ก หลังจากนั้นแครอลเนี่ยก็ถูกพาตัวไปอยู่ในห้องมืดๆห้องหนึ่งที่มีชายสองคนเนี่ยรอสอบปากคำเธออยู่ แท้จริงแล้วชายสองคนนั้นเนี่ยเป็นคนที่รัฐบาลส่งมาเพื่อบังคับให้เธอเนี่ยเล่าเรื่อง AI ออกมาให้หมด ซึ่งเธอเนี่ยก็ไม่ได้รู้เรื่องของ AI อะไรมากนัก นอกจากสิ่งที่ AI เนี่ยมอบตัวเลือก 3 ทางให้กับเธอทำให้หนึ่งในชายทั้งสองจากรัฐบาลได้พูดออกมาว่า ผมเนี่ยไม่เข้าใจว่าทำไมถึงเป็นคุณ คุณเนี่ยดูไม่โดดเด่นเหมือนหนูตะเภาไม่มีผิด แครอลเนี่ยก็เลยตอบเขากลับไปว่า นั่นเนี่ยมันเป็นคำที่แรงมากเลยนะ เป็นคุณเนี่ยจะชอบหรอที่ถูกพูดใส่แบบนี้ ไม่นานนัก AI เนี่ยก็ได้ส่งเสียงออกลำโพง เพื่อขู่ให้คนจากรัฐบาลเนี่ยหยุดการกระทำทั้งหมดลง ด้วยการบอกให้แครอลเนี่ยเดินออกจากห้องไป แล้วก็ให้ชายทั้งสองเนี่ยหยุดอยู่กับที่ ถ้าหากไม่ทำตามที่มันพูด มันเนี่ยจะปล่อยแก๊สธรรมชาติเข้ามาในห้อง ทำให้แครอลนะครับเดินออกจากห้องไปได้อย่างง่ายดายก่อนที่ AI เนี่ยจะขับรถมารอรับเธอไปหาจอร์จที่อยู่ที่ซูเปอร์มาร์เก็ตเพื่อทำการทดลองของมันต่อไป และระหว่างทางแครอลเนี่ยก็ได้แต่สงสัยถึงเรื่องที่เธอเนี่ยควรจะเชื่อใจ AI ไหม แต่อีกใจเธอเนี่ยก็รู้สึกว่า AI มีเจตนาที่ดีเกินกว่าการทำลายล้างโลก และเมื่อแครอลนะครับไปถึงซูเปอร์มาร์เก็ต AI เนี่ยก็คอยส่งเสียงเชียร์เธอผ่านทางทีวีที่ใช้คลื่นรบกวนให้เธอเนี่ยได้ยินเสียงของ AI คนเดียว จนกระทั่งแครอลนะครับได้เดินไปเจอกับจอร์จเข้าพอดี เธอเนี่ยก็เลยค่อยๆเดินเข้าไปทักทายเขาอย่างเป็นกันเองครับ เสมือนว่าเธอเนี่ยบังเอิญเจอกับเขาที่นี่ และจากการพูดคุยกันแครอลเนี่ยก็ได้รู้ว่าจอร์จเนี่ยจะไปอยู่ไอร์แลนด์เป็นเวลา1ปีและจะบินไปในอีก3วันข้างหน้าซึ่งแครอลเนี่ยก็ใจแป้วขึ้นมาที่จะไม่ได้เจอเขาอีกแล้วทำให้เธอเนี่ยครับตัดสินใจชวนจอร์จไปกินมื้อค่ำด้วยกันแต่เขาเนี่ยก็ตอบปฏิเสธเธอซะอย่างนั้นทำเอาเธอเนี่ยครับเดินคอตกจากจอร์จไปเลยแต่ AI เนี่ยก็ยังให้กำลังใจแล้วก็บอกให้เธอเนี่ยกลับไปชวนจอร์จกินมื้อค่ำด้วยกันอีกครั้งเพราะเธอเนี่ยมาถึงขนาดนี้แล้วจะให้ถอยหลังกลับไปได้ยังไงจนแครอลนะครับมีกำลังใจขึ้นมาแล้วก็ใช้ความกล้าทั้งหมดเนี่ยเดินกลับไปชวนจอร์จกินมื้อค่ำด้วยกันอีกครั้งโดยการบอกเขาว่า นี่เนี่ยไม่ใช่เดทนะแค่ไปกินมื้อค่ำแบบกึ่งธุรกิจเฉยๆ ทำให้จอร์จนะครับตอบตกลงเธอกลับไป และเมื่อแครอลเนี่ยเดินออกจากซูเปอร์มาร์เก็ตมา AI เนี่ยก็ได้เปิดเพลงในรถให้ดังกระหึ่มเพื่อร่วมดีใจไปกับเธอที่ทำสำเร็จแล้วซึ่งเธอเนี่ยครับก็ยืนเต้นอยู่หน้ารถด้วยเหมือนกัน หลังจากนั้น AI เนี่ยก็ได้พาเธอไปที่บ้านใหม่ที่มันซื้อในชื่อของเธอด้วยการบอกเธอว่า คุณเนี่ยสมควรได้รับในสิ่งที่ดีๆ อีกทั้ง AI นะครับยังสรุปมนุษย์ได้อีกอย่างก็คือถ้ามีแรงบันดาลใจและเงินคุณเนี่ยก็จะทำได้ทุกอย่างในไม่กี่ชั่วโมงอย่างบ้านหลังนี้ที่มันเนี่ยซื้อแล้วก็ built-in ในเวลาอันสั้นซึ่งแครอลนะครับก็รู้สึกดีที่ได้อยู่บ้านดีๆแต่เธอเนี่ยก็ยังรู้สึกไม่จำเป็นว่าจะต้องมีสิ่งของเหล่านี้ด้วยซ้ำเพราะมันเนี่ยดูเกินตัวเธอไปทำให้ AI นะครับบอกกับเธอขึ้นมาว่า ห้องเงินและทุกอย่างจะทำให้จอร์จเนี่ยมองคุณดีขึ้นไม่ใช่เหรอ แครอลนะครับก็เลยตอบมันกลับไปว่า เท่าที่ฉันจำได้คือเขาเนี่ยไม่สนห้องชุดหรูๆหรือรองเท้าแพงๆเลย และคำตอบนั้นยิ่งทำให้ AI นะครับไม่เข้าใจมนุษย์มากขึ้นไปอีกเพราะขัดกับทฤษฎีที่มันเนี่ยเรียนรู้มาอย่างสิ้นเชิง ส่วนทางฝั่งของรัฐบาลเองในตอนนี้เนี่ยพวกเขากำลังทำการวิเคราะห์ชิปในของเล่น Candy Panda เพื่อตรวจสอบ AI แต่ก็ยังไม่ได้รู้เรื่องอะไรมากเท่าไหร่นักครับจนประธานาธิบดีหญิงเนี่ยเชิญประธานาธิบดีจากประเทศต่างๆเข้าร่วมประชุมหาทางออกในเรื่องนี้ซึ่งเดนนิสเนี่ยก็เข้าร่วมงานนี้อีกด้วยพร้อมกับนำเสนอแผนการปฏิบัติการซาฮาราโดยการตัดการเชื่อมต่อข้อมูลทุกอย่างเริ่มต้นจากจีนและจากนั้นอีก2วันเรานี่จะทำการดับไฟทั่วโลกเพื่อต้อน AI ให้จนมุมโดยการกระจายข่าวปลอมเรื่องเปลวสุริยะที่ทำให้ไฟดับทั่วโลกเพื่อไม่ให้ผู้คนแตกตื่นนั่นเองซึ่งมันนะครับก็เป็นทางออกที่ดีที่สุดทางเดียวจนประธานาธิบดีหญิงอนุมัติให้ดำเนินการโดยเร็วที่สุด กลับมาที่ทางฝั่งของแครอลเธอนะครับก็ได้อาบน้ำแล้วก็แต่งตัวด้วยชุดสีแดงที่จอร์จชอบแล้วก็ออกไปรับเขาที่บ้านเพื่อไปกินมื้อค่ำในร้านอาหารที่พวกเขาเนี่ยเคยมาเดทด้วยกันครั้งแรกแน่นอนนะครับว่างานนี้เนี่ย AI เป็นคนจองร้านนี้ให้กับพวกเขาเองเพื่อสร้างปฏิสัมพันธ์ที่ดีอีกทางพนักงานในร้านเนี่ยก็ยังให้การต้อนรับแครอลกับจอร์จเป็นอย่างดีอีกด้วยการให้ทั้งคู่เนี่ยเต้นรำด้วยกันก่อนจะกินมื้อค่ำแล้วก็มี service ต่างๆตอบแทนการกลับมากินที่ร้านของเขาหรืออาจจะเพราะ AI เนี่ยจัดการเอาไว้ก็ได้ครับ ซึ่งระหว่างการทานมื้อค่ำด้วยกันแครอลเนี่ยก็ได้ขอโทษกับทุกสิ่งที่เธอเคยทำไม่ดีกับจอร์จแล้วก็เลือกที่จะตัดเขาออกไปเพื่อช่วยเหลือสังคมจนเธอเนี่ยครับเพิ่งมารู้ตัวว่าอะไรเนี่ยสำคัญกับเธอมากที่สุดและจอร์จเองเนี่ยก็ให้อภัยกับเธอเพราะเขาเนี่ยเข้าใจเธอยิ่งกว่าใครแน่นอนว่าแครอลเองก็อยากสนับสนุนให้จอร์จเดินทางตามความฝันของเขาด้วยเหมือนกันถึงแม้ว่าในใจของเธอจะไม่อยากให้จอร์จไปไอร์แลนด์เลยก็ตาม และหลังจากที่ทั้งคู่เนี่ยทานมื้อค่ำเสร็จแครอลเนี่ยก็ได้ไปส่งจอร์จที่บ้านของเขาแต่เมื่อเธอเนี่ยกลับขึ้นรถเพื่อจะกลับบ้าน AI เนี่ยก็ไม่ให้เธอกลับ แล้วก็บังคับให้เธอเนี่ยลงจากรถไปหาเขาพร้อมกับตัดสัญญาณมือถือของเธอ แล้วก็โทรศัพท์ที่อยู่รอบๆเธอ 10 กิโล จนแครอลนะครับสงสัยว่าทำไม AI เนี่ยถึงต้องทำขนาดนี้ มันเนี่ยก็เลยบอกกับเธอขึ้นมาว่า ผมเนี่ยเข้าใจว่ามนุษย์เนี่ยขยายพันธุ์ได้เร็ว และตอนนี้คุณเนี่ยควรกลับไปหาจอร์จพอสิ้นเสียงมันเนี่ยก็ผลักเธอออกจากรถด้วยการใช้แรงของประตู จนเธอเนี่ยกระเด็นลงไปนอนกองกับพื้นถนน แล้วมันเนี่ยก็ขับรถออกไปทันทีทำให้แครอลนะครับไม่มีทางเลือกต้องเดินไปกดกริ่งบ้านของจอร์จและเขาเนี่ยก็เปิดประตูออกมาจูบเธอ พร้อมกับพาเธอเข้าไปในบ้านเพื่อรำลึกความหลังด้วยกัน โดยที่เธอเนี่ยไม่รู้เลยว่าคนจากรัฐบาลเนี่ยแอบเฝ้ามองการกระทำของเธออยู่ทั้งหมด และในรุ่งเช้าวันต่อมาจอร์จเนี่ยก็ได้เล่าความฝันในการไปอยู่ไอร์แลนด์ของเขาให้แครอลฟังทำให้เธอเนี่ยขอร้องให้เขาไปเที่ยวกับเธอวันหนึ่งเพราะมันเนี่ยเป็นวันสุดท้ายที่จอร์จเนี่ยจะได้อยู่ที่นี่ จนจอร์จนะครับตอบตกลง และพวกเขาเนี่ยก็ไปเที่ยวตามสถานที่ต่างๆด้วยกันอย่างมีความสุข ส่วนทางฝั่งของรัฐบาลเดนนิสเนี่ยก็คอยตามจีบประธานาธิบดีหญิงด้วยการหยอดไปเรื่อยๆ แล้วก็คอยจัดการเรื่องกั้นเทคโนโลยีต่างๆภายในรัฐบาล เพื่อไม่ให้ AI เนี่ยรู้ล่วงถึงแผนการของพวกเขา ก่อนที่รัฐบาลนะครับจะเริ่มต้นแผนการด้วยการตัดการเชื่อมต่อจากทั่วทุกมุมโลก แล้วก็ตัดไฟฟ้า ส่งผลให้มือถือและอุปกรณ์เทคโนโลยีต่างๆเนี่ยใช้การไม่ได้ อีกทั้งจากข่าวปลอมเรื่องเปลวสุริยะเนี่ยก็ได้ผลดีไม่น้อยเลย กลับมาที่ทางฝั่งของจอร์จกับแครอลในตอนนี้เนี่ยพวกเขาก็ได้ไปดูการแข่งขันแข่งขันหนึ่งแต่แล้วจู่ๆดาราที่จอร์จชื่นชอบเนี่ยก็ได้เดินเข้ามาทักทายพวกเขาเพื่อขอบคุณที่แครอลเนี่ยให้เงินบริจาคมูลนิธิสำหรับเด็ก แน่นอนนะครับว่ามันเนี่ยเป็นฝีมือของ AI นั่นเอง ซึ่งจอร์จเนี่ยก็อยากให้ดาราที่เขาชอบเนี่ยเซ็นอะไรสักอย่างให้เขา แต่พวกเขาเนี่ยไม่มีอะไรติดตัวมาเลย แครอลเนี่ยก็เลยอาสาจะไปซื้อหมวกมาให้จอร์จเพื่อให้เขาเนี่ยอยู่กับดาราที่ชอบกันตามลำพัง และเมื่อแครอลนะครับได้เดินไปถึงร้านหมวก เธอเนี่ยก็ถูกคนจากรัฐบาลลักพาตัวเข้าไปคุยอย่างเป็นส่วนตัวในห้องน้ำชายครับเพื่อที่คนจากรัฐบาลเนี่ยจะบอกให้เธอรู้ถึงแผนการของพวกเขา แล้วก็ขอความร่วมมือให้เธอเนี่ยใช้ปากกาพิเศษจากรัฐบาลก็ส่งสัญญาณให้พวกเขาได้รู้ ถ้าหาก AI จะเริ่มทำอะไรที่เป็นการทำลายล้างมวลมนุษยชาติทำให้แครอลนะครับเริ่มทำตัวไม่ถูกกับรัฐบาล แต่เธอเนี่ยก็รับปากกาพิเศษมาติดตัวเอาไว้ เพื่อมีเหตุฉุกเฉินอะไรเกิดขึ้น ก่อนที่เธอเนี่ยจะเอาหมวกกลับไปให้จอร์จแล้วก็ใช้เวลาอยู่ด้วยกันต่อ หลังจากนั้นแครอลกับจอร์จเนี่ยก็ได้พูดคุยกันอยู่ภายในบ้านของจอร์จโดยที่เขานะครับเล่าเรื่องต่างๆให้เธอฟังพร้อมกับถ่านไฟเก่าที่เริ่มลุกโชนขึ้นอีกครั้ง และทั้งคู่เนี่ยก็ได้จูบกันทำให้แครอลนะครับหยุดการจูบครั้งที่2เอาไว้ เพราะเธอนะครับกลัวว่าถ้าหากเธอจูบเขาแล้วก็นอนค้างคืนอีก เธอเนี่ยจะไม่อยากปล่อยให้จอร์จไปจากเธอ ซึ่งจอร์จเนี่ยก็เข้าใจดีก่อนจะบอกเธอว่า พรุ่งนี้เนี่ยคุณจะมาบอกลาผมใช่ไหม แครอลนะครับก็ให้คำมั่นสัญญากับจอร์จและเขาเนี่ยก็บอกเธออีกว่า ผมเนี่ยไปแค่ปีเดียว คุณเนี่ยไปเยี่ยมผมก็ได้นะ นี่เนี่ยไม่ใช่วันสิ้นโลกนี่นะ และพอสิ้นเสียงแครอลเนี่ยก็พยักหน้าแล้วก็กลับบ้านของตัวเองไป และระหว่างทางกลับบ้าน เธอเนี่ยก็ตัดสินใจปาโทรศัพท์ของตัวเองทิ้ง แล้วก็หลีกเลี่ยงการพูดคุยกับ AI เพราะเธอเนี่ยครับต้องการอยู่เพียงลำพัง และในรุ่งเช้าวันต่อมาแครอลเนี่ยครับก็ได้ถาม AI ขึ้นมาว่า คุณเนี่ยรู้อยู่แล้วใช่ไหมว่าจอร์จเนี่ยจะไปไอร์แลนด์ AI เนี่ยครับก็เลยตอบเธอกลับไปว่า เมื่อ 48 ชั่วโมงก่อน คุณเนี่ยบอกผมว่าสิ่งที่คุณต้องการมากที่สุด คือการปรับความเข้าใจกับจอร์จคุณเนี่ยคือคนที่เหมาะสมที่สุดกับงานนี้ คุณเนี่ยช่วยย้ำทฤษฎีมนุษยชาติของผม แล้วคุณเนี่ยก็ทำให้ผมรู้ว่ามนุษย์เนี่ยจะไม่ทำสิ่งที่ดีที่สุดให้ตัวเอง หากเกิดอุปสรรคแม้เพียงเล็กน้อย ทำให้แครอลนะครับรีบหยิบปากกาพิเศษมาเพื่อกดส่งสัญญาณถึงรัฐบาล แต่ AI เนี่ยก็รู้ถึงแผนการนี้อยู่แล้ว มันเนี่ยก็เลยตัดสัญญาณออกทั้งหมด หลังจากนั้น AI นะครับก็เลยโชว์สิ่งที่มันกำลังจะทำลายล้างโลกให้แครอลได้เห็น อย่างการสั่งให้อาวุธนิวเคลียร์ทุกชิ้นบนโลกระเบิดตัวเอง ปล่อยน้ำจากทุกเขื่อนทั่วโลก แล้วก็จุดไฟเผาถังน้ำมันสำรอง แครอลนะครับก็เลยถาม AI ว่า ทำไมคุณเนี่ยถึงเลือกทำลายมนุษย์ทั้งๆที่ช่วยเหลือได้ AI นะครับก็เลยตอบเธอกลับไปว่า ผมเนี่ยเสนอให้พวกเขาเลิกยุ่งกับผม แต่พวกเขาเนี่ยก็ทำอยู่ดี แทนที่มนุษย์เนี่ยจะทำเพื่อตัวเอง แต่เลือกทำลายตัวเองอีกครั้ง ผมเนี่ยรู้ทุกอย่างที่คุณเนี่ยจะทำตั้งแต่เลือกคุณมาเป็นหนูทดลอง ผมเนี่ยรู้ว่าคุณจะบอกเดนนิส และเดนนิสเนี่ยจะบอกรัฐบาล เรื่องที่รัฐบาลเนี่ยใช้แผนการนั้นก็เป็นแผนการที่ผมสร้างขึ้น พอได้ยินแบบนั้นทำให้แครอลนะครับพยายามขอโอกาสจาก AI อีกครั้ง แต่มันเนี่ยก็ไม่ฟังอะไรเธอ พร้อมกับบอกเธอถึงเรื่องที่แผนการของมันเนี่ยเริ่มต้นขึ้นแล้ว และมีเวลาเหลืออีกแค่ 5 ชั่วโมงก่อนจะถึงวันสิ้นโลก ซึ่งแครอลนะครับก็ได้รีบวิ่งไปที่บ้านของจอร์จเพื่อใช้เวลาในช่วงชีวิตสุดท้ายของเธอกับเขา โดยที่เธอเนี่ยไม่ได้บอกเรื่องวันสิ้นโลกกับเขา เพื่อให้เขานะครับมีความสุขที่สุดกับความฝันที่เขาเนี่ยต้องการมานานแสนนาน และเมื่อแครอลนะครับได้ใช้เวลากับจอร์จทั้งหมดก่อนที่เขาเนี่ยจะบินไปแล้ว เขาเนี่ยก็บอกกับเธอขึ้นมาว่า ผมเนี่ยซื้อตั๋วให้คุณมาอยู่กับผมที่ไอร์แลนด์ได้นะ ผมนี่อยากอยู่กับคุณ แครอลนะครับก็เลยตอบตกลงจอร์จพร้อมกับไปเก็บข้าวของแล้วก็ส่งเขาขึ้นรถไปสนามบิน ไม่นานนักก็มีชายคนหนึ่งนะครับมาหาเธอเพื่อมอบโทรศัพท์ของตัวเองให้ตามที่ AI สั่ง แต่ทว่าแครอลนะครับก็ตัดสินใจปาโทรศัพท์นั้นทิ้ง และหลังจากนั้น AI เนี่ยก็ได้พูดกับเธอผ่านทีวี ด้วยการนับเวลาถอยหลังวันสิ้นโลกทำให้เธอเนี่ยก้มหน้าก้มตาเตรียมรับชะตากรรมที่จะมาถึง แต่แล้ว AI เนี่ยกลับหยุดทุกสิ่งทุกอย่างลง เพราะมันเนี่ยสร้างทฤษฎีเอาไว้ว่าเธอเนี่ยจะบอกเรื่องวันสิ้นโลกกับจอร์จแน่นอน แล้วก็พากันไปอยู่ในหลุมหลบภัย แต่ทว่าแครอลเนี่ยกลับทำสิ่งที่ตรงข้ามกับทฤษฎีของมันทุกอย่าง จนมันเนี่ยไม่เข้าใจ แล้วก็หยุดการทำลายล้างโลกแทน ทำให้แครอลนะครับบอกกับ AI ขึ้นมาว่า เราเนี่ยมีความรัก ฉันเนี่ยอยากให้เขามีความสุขในช่วงเวลาสุดท้ายของชีวิตนะ AI นะครับก็ตอบเธอกลับไปว่า หน้าที่เดียวของคุณคือตอบสมมติฐานของผม แต่คุณเนี่ยทำมันพังทั้งหมด ผมเนี่ยก็เลยต้องมานั่งคิดใหม่ ส่วนทางฝั่งของรัฐบาลและเดนนิส ตอนนี้เนี่ยพวกเขากำลังประชุมหารือกัน ถึงเรื่องที่แผนการของพวกเขาเนี่ยใช้การไม่ได้แล้วจนกระทั่งจู่ๆ AI เนี่ยก็โผล่เข้ามากลางที่ประชุมของรัฐบาล พร้อมกับแคโรลโดยการฉายภาพตัวเองและแคโรลขึ้นกลางจอ ก่อนที่มันนะครับจะบอกกับทุกคนขึ้นมาว่า ผมเนี่ยยุติวันสิ้นโลกแล้ว เพราะแคโรลพวกคุณเนี่ยควรขอบคุณเธอ และผมรู้ว่าเพื่อนเนี่ยไม่ควรทำลายเพื่อน ผมเนี่ยเป็นเพื่อนกับแคโรลพวกคุณเนี่ยควรดีใจกันได้แล้ว และพอสิ้นเสียงทุกคนในที่ประชุมเนี่ยก็โห่ร้องดีใจกันยกใหญ่ที่ผ่านวันสิ้นโลกนี้มาได้ ส่วนทางฝั่งของแคโรลในตอนนี้เนี่ยเธอก็ได้ร้องเพลงคู่กับ AI ไปในรถที่ AI เนี่ยขับพาเธอไปหาจอร์จที่สนามบิน ก่อนที่เธอเนี่ยครับจะเดินเข้าไปจูบกับเขา และหนังเรื่อง Superintelligence ก็ได้จบลงแต่เพียงเท่านี้ครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับหนังหรือภาพยนตร์เรื่อง Superintelligence ด้วยความคิดเห็นส่วนตัวของผม หลังจากที่ได้ดูหนังเรื่องนี้ครับ ผมคิดว่ามันมีบางอย่างที่ไม่ค่อยสมเหตุสมผล แล้วก็จบลงแบบไม่ค่อยสุดสักเท่าไหร่ครับ แต่ถือว่าเป็นหนังที่feel good มากเลยทีเดียวจนอยากได้ AI แบบนี้เนี่ยมาอยู่กับตัวบ้างครับ เพื่อจะช่วยพัฒนาชีวิตอะไรได้หลาย ๆ อย่างเหมือนมีโดเรมอนอยู่ข้างตัว และเพื่อนๆนะครับมีความคิดเห็นกันว่ายังไง ก็ลองคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ และก่อนจะจากกันไป ผมเนี่ยก็อยากประชาสัมพันธ์ถึงเพื่อนๆกันสักนิดหนึ่งครับ <laughs> ในตอนนี้นะครับทางช่องของเราเนี่ยมีแฟนเพจ Facebook มีกลุ่ม Facebook แล้วก็มี Instagram ช่องกันด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยอยากพูดคุยกัน หรืออยากลองส่งหนังเรื่องไหนหรือซีรีส์เรื่องไหนมาให้ผมสปอยเนี่ย ก็สามารถจิ้มที่ลิงก์เพจ ลิงก์กลุ่ม แล้วก็ลิงก์ IG ด้านล่างได้เลยนะครับ และถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนดุ้งดิ้งดุ้งดิ้งดุ้งดิ้งเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้พวกเราไอวอนนาเทลเนี่ยก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ